สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ครูจะสอนเสื้อตัวนี้นะคะได้แบบมาจากนักเรียนส่งภาพมาขอนะคะต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะคะอันนี้คือเสื้อเข้ารูปตัดต่อที่เอวมีจีบทวิตสองข้างนะคะ แล้วส่วนตัดแต่งสีนี่ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของนักเรียนนะคะ แล้วก็คอเขาก็จะเป็นคอเฉียงไปนะคะแขนสองข้างไม่เหมือนกันข้างหนึ่งแขนกระบอกมีจีบข้างหนึ่งก็แขน ย้วยระบายนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูขั้นตอนการ ทำ <coughs> ตัวเสื้อก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ค่อยมาดูวิธีทำปก แล้วก็แขนนะคะ โดยครูก็มีหลักการ วิธีใช้งานวิธีสร้างแพทเทิร์นของครูโดยอาศัย หนังสือของครูนะคะ <coughs> ฉบับ รวบรวมแฟชั่นเล่ม1นะคะเดี๋ยวเล่ม2จะออกเร็วๆนี้กลางเดือนนะคะอันนี้คือเล่ม1นะคะรวบรวมแฟชั่นต่างๆที่ครูเลือกสรรมานะคะ มีหลายแบบเพราะฉะนั้นให้นักเรียน เข้าไปดูตัวอย่างในหน้าที่ 33 นะคะวิธีสร้างตัดต่อเอวจะแยกย้วยก็ได้นะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะครูก็จะอธิบายได้ ให้ดูเป็น ตัวอย่างนะคะส่วนแขนวิธีแยกแขนก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็แขนระบายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวเอานักเรียนเปิดไปที่หน้า 33 ถึงหน้า 35 นะคะจะเป็นตัวอย่างการทำตัวเสื้อที่ตัดต่อเอวนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำตามเลยนะคะโดยเส้นหลักต่างๆนักเรียนก็ทำให้ครบนะคะดูจากหนังสือเลยนะคะทั้งเล่มรวบรวมแฟชั่นและเล่ม ฉบับพื้นฐานนะคะใครมีก็เอาออกมาเลยนะคะถ้าใครยังไม่มีก็สามารถ ทักเข้าไปที่เพจนะคะ สั่งที่เพจเรียนตัดเสื้อกับอาจารย์วัชรีพรรณได้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ ตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันนะคะ โดยนักเรียนก็เอา ครูสอนหลักการง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำด้วยตัวเองนะคะ วันนี้จะสอนชิ้นหน้าก่อนนะคะอันนี้เรากระดาษของเราจะทบครึ่งนะคะนักเรียนก็ทบไปอย่างนี้สันทบอยู่ตรงนี้คือกลางตัว นะคะ โดยนักเรียนก็ หาหน้ายาวนะคะจากนี้ลงมา6เซนเราก็แบ่งเป็นช่องละ3แล้วจากนั้นเราก็แบ่งครึ่งของช่องข้างล่างนี้นะคะก็จะได้เส้นนี้เป็นเส้นคอนะคะเส้นนี้บ่า โดยนักเรียนเอา สายวัดวัดจากเส้นคอลงมาเท่ากับความยาวเท่ากับหน้ายาวของตัวคนที่เราวัดมานะคะแล้วเราก็แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก็จะได้บ่าอกเอวนะคะ พอได้แล้วนักเรียนก็วัดความยาวของตัวกระโปรงตัวเสื้อเลยนะคะลักษณะตัวเสื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ คอกว้างแล้วก็ เอียงไปข้างๆนะคะเอียงไปข้างๆแล้ว ตัวตรงเอวนี้ตัดต่อนะคะแล้วก็จะแยกย้วยหรือจีบก็แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะแต่ครูจะแนะนำวิธีแยกให้นะคะส่วน เกล็ดทรงก็เอาออกมาจากรักแร้เลยได้นะคะจากนั้นแขนด้านนี้นักเรียนก็ทำแขนกระบอก แยกตามหนังสือเลยนะคะแยกตามนี้เลยนะคะวัดความยาวแล้วก็แยกตามนี้เลยนะคะ แล้วส่วนอีกแขนด้านหนึ่งก็ทำเป็นแขนกุดนะคะไม่มีอะไรคราวนี้ปกเราก็จะมีปกขึ้นมานะคะเฉียงมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยว วิธีสร้างปกเดี๋ยวจะแนะนำนะคะคราวนี้นักเรียนก็ทำตามนี้เลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็วัดความยาวของส่วนที่นักเรียนจะเอามาต่อตรงนี้นะคะเท่าไหร่นักเรียนอยากได้เท่าไหร่นักเรียนก็วัดไปเลยนะคะ สมมุตินักเรียนอยากได้20เซนนักเรียนก็วัดไป20เซน นะคะ ตัดออกไปเลย นักเรียนก็ตัดไปเลยความยาวเราต้องการแค่นี้พอนะคะ จากนั้น นักเรียนก็มาหาสัดส่วนนะคะสัดส่วนที่ครูให้ไว้ รายละเอียดของ สัดส่วนนี้นักเรียนต้องมีหนังสือฉบับพื้นฐานนะคะจะมีคำแนะนำให้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียน ฟังนะคะ รอบอกบวก10นะคะ บวก10แล้วก็หารด้วย4นะคะได้เท่าไหร่นักเรียน ติ๊กไปเลยนะคะนักเรียนได้เท่านี้ติ๊กไป ทีนี้เอวนักเรียนวัดเอวจริงๆเลยเอวใครเท่าไหร่นักเรียนก็วัดไปแล้วก็หารด้วย4นะคะ รอบเอวหารด้วย4อยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนบวกเกต บวกค่าของเกต 2.5 นะคะอยู่ตรงนี้นะคะคราวนี้สะโพกนักเรียนมาวัดเลยสะโพกหาร4นะคะใครสะโพกเท่าไหร่ก็บวกไป หารไปสะโพกหารด้วย4นะคะ จากนั้นนักเรียนบวกออกไปทั้งนี้2เซนนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็ได้ครบแล้วคราวนี้นักเรียนก็เอาไม้บรรทัด นะคะของครูเป็นโค้งอย่างนี้แล้วก็มี30กับ25นักเรียนแบ่งครึ่งเอาจุดนี้มาวางนี้ไม้บรรทัดก็มีที่เพจนะคะใครสนใจก็ทักไปที่เพจ นักเรียนวางอย่างนี้นะคะวางไปอย่างนี้ เพจเรียนตัดเสื้อของอาจารย์วัชรีพรรณนะคะชื่อเดียวกันกับของ YouTube เลยแล้วนักเรียนก็ กดไปเลยนะคะนักเรียนก็จะไปพบกับกิจกรรมต่างๆในเพจนะคะ พอ มาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนก็โค้งมาอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ เราก็จะได้เส้นตะเข็บข้างที่สวยงามของเขาออกมาแล้วนะคะเราก็จะได้ด้านข้างนี้นะคะ จากนั้น พอได้อย่างนี้แล้วนะคะนักเรียนหาไหล่ก่อนนะคะไหล่เท่าไหร่เส้นนี้นะคะเส้นที่เรา แบ่งครึ่งอันนี้1ช่อง2ช่องเราแบ่งครึ่งช่องที่2นะคะแล้วเราก็เอาเส้นนี้ เป็นแนวนะคะนักเรียนก็วัดไปเลยไหล่หาร2นะคะไหล่ใครเท่าไหร่ก็วัดไป แล้วหารด้วย2จากนั้นนักเรียนเชื่อมเส้นนะคะมาอย่างนี้ก็จะได้เส้นไหล่ออกมาเส้นไหล่ก็หมายถึงตรงนี้นะคะ จากนั้น นักเรียนก็วัดบ่านะคะเส้นบ่าหมายถึงเส้นที่แบ่งครึ่งระหว่างคอกับอกนะคะแบ่งครึ่ง นะคะบ่าหาร2นักเรียนก็วัดไปเลยบ่าเท่าไหร่หารด้วย2นะคะ เอาไม้โค้งโค้งอย่างนี้นะคะ ขีดไปเลยถ้าใครชอบแขนรัดๆก็เส้นนี้ถ้าใครชอบรักแร้หลวมหน่อยก็ต่ำลงมานะคะ เอาเป็นอันว่าอันมีแขนให้เอาเส้นนี้นะคะด้านที่มีแขนเดี๋ยวเราจะก๊อปออกมาแล้วด้านที่ไม่มีแขนเราจะเอาเส้นเดิมนะคะถ้าเป็นรักแร้ที่ไม่มีแขนแขนกูดนักเรียนต้องเอาเส้นบนนะคะ ก็ได้อย่างนี้ออกมานะคะ เราก็ได้ตัวเสื้อ ออกมาแล้วโครงเขานะคะจากนั้นเราก็จะเอาเกล็ดนี้มาไว้ตรงนี้แต่เราจะต้องหาอกสูงอกห่างก่อนนะคะ จุดนี้นะคะ ไหปลาร้าตัวแทนไหปลาร้า นักเรียนก็วัดเวลาวัดก็วัดจากไหปลาร้าของคนจุดนี้มาเฉียงมาหาหน้าอกเขาก็จะเป็นอกสูงนะคะ อกสูงเท่าไหร่นักเรียนก็ติ๊กไว้อกห่างเท่าไหร่หารด้วย2นะคะอกห่างห่างหาร2ก็หมายถึงวัดหน้าอกข้าง วัดหน้าอกข้างนี้ไปข้างนี้นะคะคืออกห่างนะคะนักเรียนก็วัดไป พอได้อย่างนี้แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตั้งฉากยาวๆลงไปเลยนะคะ ขีดยาวลงไปตั้งฉากก็ดูจากมุมนี้นะคะมุมนี้เรียกว่าฉากนะคะ นักเรียนก็วางยาวลงไปเลย นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จ 2.5 ตรงนี้เอามาวางตรงนี้นะคะนักเรียนก็เอามาวางเลยข้างละครึ่งนะคะ 2.5 ก็มีค่าเท่ากับ1นิ้วก็ไปข้างละครึ่งนิ้วเลยนะคะจากนั้นนักเรียนก็ขีดเส้นตรงมานี่นะคะขีดเส้นตรงมานี่ข้างล่างขีดยาวลงไปเลยนะคะนี่ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้น ตรงนี้นะคะนักเรียนก็เอาไม้โค้งโค้งออกไปตรงนี้นะคะนี่เอาหางไปทางนู้นนะคะวางนี้เลย นักเรียนโค้งออกไปเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอา ขึ้นไป1เซนนะคะช่องนี้1เซนนะคะแล้วนักเรียนก็เอา อันนี้ ออกไปได้เลยนะคะออกไปอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะทั้งหมดนี้เป็นเกตนะคะทั้งหมดนี้เป็นเกตนะคะ เป็นเกตทรง ทีนี้มันก็จะมี อะไรที่เพิ่มเติมอีกเพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องปิดเกตตรงนี้นะคะโดยเพื่อไม่ให้รักแร้เขาอ้าต้องการให้รักแร้เขาแนบแนบนักเรียนก็วางอย่างนี้นะคะ พับมา แล้วก็ติ๊กมาอย่างนี้นะคะ แล้วขีดเลยนะคะปิดเกตตรงนี้1เซนนะคะ นี่ก็จะปิดตรงนี้1เซนเราทำเส้นไว้ก่อนนะคะจากนั้นตรงคอด้วยนะคะถ้าเราไม่ปิดเกตคอก็จะไม่แนบแนบเหมือนเขานะคะของเขาคอแนบสวยงามมากเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องปิดเกตนะคะเชื่อมจากไหปลาร้ามาหาหน้าอกนะคะแล้วก็ลงมา1เซน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ตรงนี้เป็นเกตอีกนะคะ จากนั้นนักเรียนกิ้งออกมาทั้งหมดเลยให้มาอยู่ข้างล่างนี้นะคะโดยนักเรียนก็ต้องอาศัยกระดาษเคบอนนี้นะคะกระดาษเคบอนหน้าตาเป็นอย่างนี้ซองเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็หาสั่งซื้อได้ที่เพจหรือเจ้าของเขาเลยนะคะสั่งได้เลยอย่างนี้นะคะหงายขึ้น แล้วนักเรียนก็วางลงไป เอาลูกกิ้ง อย่างนี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่จะได้รู้ว่าเป็นอย่างนี้นะคะแล้วนักเรียนก็กิ้งทุกเส้นออกมาเลยนะคะ กิ้งทุกเส้นออกมา ทุกอย่างเลยนะคะ นี่กรอบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะ เวลาเราทำ ขั้นตอนต่อไปมันจะได้หาเส้นได้ถูกนะคะ ตรงนี้ก็ปิดเกต อันนี้ก็ต้องกิ้งนะคะกิ้งอันนี้ด้วยนะคะแล้วก็เกต ตรงนี้ด้วยนะคะ เกตตรงนี้ด้วยนะคะ เส้นเอวเอาออกมาเลยนะคะ แล้วก็กิ้งตรงนี้ นะคะกิ้งทุกเส้นเลยนะคะ อันนี้เส้นตะเข็บข้างด้วย ก็จะออกมาไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ คลี่ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว นักเรียนก็ต้อง ขีดเส้นให้เขาเห็นชัดเจนนะคะตรงนี้เกตนะคะ ตรงนี้เกต เราต้องขีด ปิดไว้ทำเส้นไว้นะคะทุกอันเลย ให้มันเหมือนด้านโน้นนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสื้อเข้ารูปนะคะ เสื้อเข้ารูปนักเรียนทำตามได้เลยคนไหนที่อยากจะทำได้นะคะ จากนั้น พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ด้านข้างด้วยนะคะด้านข้างด้วย ขีดออกมา ฝั่งนู้นเรามีแขน นะคะนักเรียนต้องดูความแตกต่างฝั่งนี้มีแขนลดลงมา 1.5 เซนนะคะ 1.5 ถึง 1.2 ได้เลยนะคะแล้วแต่เราชอบแขนใหญ่แขนเล็กส่วนแขนที่ไม่มีแขนที่เป็นแขนกุดนักเรียนก็ต้องเอาเส้นเดิมเส้นเดิมก็หมายถึงเส้นนี้นะคะเส้นอกนี่ยาวมาตลอดเลยนะคะ เอาเส้นเดิมเพราะฉะนั้นรักแร้ของด้านที่เป็นแขนกุดนี้ก็จะต้องอยู่เส้นนี้นะคะเส้นนี้โดยนักเรียนก็ ครอบเข้าไปใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นอันนี้นะคะอันนี้คือกุดนะคะนักเรียนเขียนไว้เลย นะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมา แยกชิ้นส่วนออกไปนะคะให้นักเรียน ดูคลิปต่อไปนะคะคลิปมันจะต้องแบ่งออกเป็น 2-3 คลิปนะคะเสื้อตัวนี้นะคะนักเรียนดูคลิปนี้เป็นคลิปที่1นะคะตอนที่1เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนที่2ค่ะ